สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะนิดมาอัปเดตหน้างานให้ชมนะคะ เมื่อวานนี้เราอยู่ตำบลบ่อแก้ววันนี้เราอยู่ที่ตำบลม่วงนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ หน้างานวันนี้ก็คือเคลิ่งป่าออกแล้วก็ เคลิ่งป่าออกแล้วก็ เคลียร์ดินนะคะ เคลียร์ดินปรับพื้นที่นะคะนี่จะพามาชมนะคะ คันคูนี่ไม่ใช่เล็กๆนะคะคันคูนะคะคันคูคิวดินประมาณ10,000 คิวนะคะ10,000 คิวแต่ว่างานที่นิดทำเป็นงานของทางวัดนะคะ วัดเนาะวัดตำบลม่วงนะคะ อยู่บ้านประชานาดอกไม้นะคะ ค่ะที่นิดทำนะคะ มันเป็น ค่ะของวัดนี่ก็เลยมาจะว่ามาช่วยก็ได้นะคะค่ะ แต่ว่า ช่วยก็ มาช่วยพระอาจารย์2 วันนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เอาใช้รถไถด้วยนะคะ ก็จะเคลิ่งหน้างานนะคะ ดินก็เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชมนะคะนี่กลับกล้องให้ชมนะคะ ช่วงเช้านี้ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ชมนะคะ เพราะว่านี่ติดภารกิจนะคะ ช่วยงานบุญนะคะ งานบุญนะคะ งานบุญของคุณ แม่ชวีวันบรรจงนะคะ ที่บ้านสรศรีนะคะ ซึ่งจัดทำกองบุญทั้งหมด6กองนะคะอุทิศส่วนกุศลให้ญาตินะคะ พ่อแม่แล้วก็พี่น้อง แล้วก็ผูกแขนเกษียณอายุราชการด้วยนะคะ แพทย์ประจำตำบลบ่อแก้วนะคะ นี่ก็เลยมาสายนะคะ มางานครึ่งวันนะคะ ดินที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ตอนเช้านะคะจะเป็นคันคูใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เป็นคันคูใหญ่มากเลยตรงนี้ แล้วก็เราเคลิ่งป่าออก เราก็จะเอาดินตรงนี้นะคะ ที่เห็นนะคะ เกลี่ยไปนะคะ ให้ทั่วนะคะ บริเวณที่ มันไม่สูงนะคะ บริเวณที่มันต่ำนะคะค่ะ แมคโครนะคะแมคโครน้องก๊อฟก็กำลังทำงานอยู่นะคะเนาะ ค่ะ น้องก๊อฟก็ทำงานอยู่นะคะ วันนี้นะคะคุณลุงไม่มานะคะ หลายวันแล้วให้น้องก๊อฟทำนะคะ มือแมคโครเรานะคะ ก็เราจะเฉลี่ยดินเห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะถามผู้ใหญ่บ้านแล้วประมาณ 1,000 คิวนะคะ ดินแต่ว่าเราก็มาช่วยนะคะเพราะว่าเป็นงานของทางวัดนะคะเนาะ ค่ะช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จะมีรถไถรถแมคโครนะคะค่ะนี่ก็จะ ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ทำในราคาที่ถูกนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามนี้ได้นะคะ งานเคลิ่งนะคะ งานเคลิ่งหรือวิ่งดินได้หมดนะคะ ค่ะ ก็วันนี้พามาอัปเดตหน้างานนะคะ ที่บ้านประชาสามัคคีนะคะ ประชาสามัคคีนะคะตำบลม่วงนะคะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดินนี่เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าสระลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เห็นไหม ค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาขึ้นไปชมข้างบนค่ะ พามาอยู่ข้างบนแล้วนะคะโหดินไม่ได้ น้อยเลยนะคะ ตอนแรกมาดูกันก็คิดว่านะ2 วันจะเสร็จนะคะ แต่ ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะเสร็จนะคะ สระนี้ก็ทั้งกว้างทั้งใหญ่นะคะ ลึกด้วย คิวดินประมาณ โอ้ยไม่ใช่พันคิวสิคะ10,000คิวนะคะ ผู้ใหญ่บอกเนาะ ผู้ใหญ่บอกนิดนะคะ10,000นะคะ10,000คิวนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ ทำงาน1วันนะคะ ก็ ค่ะ จะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยคันคูออกนะคะ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ รถก็ดันได้อยู่นะคะ ค่ะ รถไถก็ สายอะไรเสียนะคะ พี่แรมก็เปลี่ยนอยู่นะคะ ค่ะ เราก็มาดู มันไม่ได้ใช่น้อยๆนะคะ10,000คิวของดินนะคะ เพราะว่าสระนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ทั้งกว้างทั้งใหญ่นะคะ ดินที่เหลือนะคะ เห็นไหม ค่ะ ค่ะ เราย้ายงานมาตั้งแต่ย้ายมาเมื่อคืนนี้นะคะ ประมาณ1 ทุ่ม รถเราย้ายมานะคะ ก็ มาลงงานเมื่อเช้านี้ค่ะ 7:30เลยนะคะ นี่ก็ไม่ได้มาดูหน้างานแล้วก็บอกแค่แมคโครน้องก๊อฟนะคะรถนะคะ กับค่ะรถไถนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาช่วยงานพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์มหาที่วัดบ้านประชาสามัคคีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ ค่ะออกเงินให้แล้วก็ค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ค่าจ้างที่มาทำเคลียริ่งงานตรงนี้นะคะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ คาดว่านะคะนี่เพราะว่า2 วันอาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะคะ ก็ดูยากเพราะว่าคิวดินมันเยอะมาก ตอนที่ยังไม่ได้เอาป่าหรือต้นไม้ออกนะคะ เราก็ยังไม่ได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เป็นหมื่นคิวเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านว่านะคะค่ะ ค่ะ นี้จะเคลียริ่งให้โล่งให้เตียนเหมือนแบบนี้นะคะ เราจะปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่นะคะ ใช้แมคโครนะคะ กับรถไถนะคะ ค่ะ เพื่อค่าใช้จ่ายมันจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่านี่ก็จะทอยให้อยู่ถ้ามันไกลมากถึงตรงโน้นนะคะ ที่รถดำจอดนะคะ ก็จะทอยดินตรงนี้อยู่นะคะ แต่อาจจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่างบประมาณเราไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันอะไรพอช่วยได้นี้ก็จะช่วยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ รถไถ เดี๋ยวนี้ไปดูรถไถก่อนนะคะ รถไถเป็นยังไงบ้างนะ ค่ะ เคลิ่งถมดินไปฝั่งนั้นเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูรถไถก่อนนะคะ จะค่ำแล้วนะ4 โมง 5 โมงค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ วันนี้ก็ทำงานตั้งแต่เช้านะคะ 7:30นะคะ 7:30ก็ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ได้พื้นที่กว้างขึ้นนะคะ ค่ะ เราถ้าปลูกต้นไม้ก็จะ จะโอเคกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าป่าอันที่เดิมมันจะเป็นรกๆอย่างนั้นนะคะเนาะ เราก็รื้อตีป่าออกแล้วก็เคลียริ่งหน้างานนะคะ ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ กว้างแล้วก็ดู เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ คิวดินนะคะ เรามองแบบนี้อาจจะดูน้อยนะคะ แต่ไม่น้อยเลยนะคะ นี่ขึ้นไปสำรวจแล้วนะคะ ค่ะ ถามผู้ใหญ่แล้วด้วย ผู้ใหญ่บอกว่าประมาณ คิวดินประมาณ10,000คิวนะคะ10,000คิวนะคะ ค่ะ10,000คิวนะคะ แล้วก็รถไถนะคะ รถไถนะคะ วันนี้รถไถ สายอะไรไม่เสียนะคะ ก็กำลังซ่อมอยู่นะคะ ค่ะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่ากี่วันเราถึงจะเสร็จนะคะ แต่ว่าเราคุยกันนะคะ นี่คุยกับพระอาจารย์แล้วนะคะ กับผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า2วันนะคะ มาดูหน้างานเรา2วันเราจะได้ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็1วันนะคะ1วันเราได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคันคูตรงนี้มันใหญ่มากเลยนะคะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเสร็จไหมนะคะเนาะ2วันนะคะ ก็แมคโครรถไถนะคะ เพราะว่าหน้างานนะคะค่ะนี่ก็จะอาจจะเป็นเสียงแมคโครนะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่างานที่เราทำนะคะ2วันเราจะเสร็จไหมนะคะ คืองานเราคือเคลียร์นะคะ clearing ป่านะคะ clearing ป่าออกนะคะ ป่าแบบทึบๆแบบนี้นะคะ clearing ป่าออกแล้วก็ เกลี่ยหน้าดินนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แต่ว่าวันนี้งานก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ ค่ะ ช่วงเช้ามาถึงเย็นเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะค่ะ แล้วก็จะเหลืออีก เพราะว่าคิวดินมันเยอะมากเลยนะคะ ก็เราก็มารอติดตามชมนะคะ ว่า2วันเราจะเสร็จไหมนะคะ หรือว่าได้ ถึงเท่าไหร่นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทั้งงานช่วยงานวานงานจ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นิ่นมาอัปเดตให้ชมนะคะพิกัดวันนี้เราอยู่ที่นะคะ ตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ บ้านประชาสามัคคีนะคะค่ะ งานวันนี้คืองานปรับนะคะ เคลิ่งหน้างานแล้วก็ปรับพื้นที่นะคะ ค่ะมารอติดตามชมนะคะว่าเราจะเสร็จกี่วันนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ